ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล วันนี้มีเมนูมานำเสนอพี่น้องเหมือนเดิมครับ วันนี้มีเมนูตำซั่วขนมจีนครับ ตำซั่วขนมจีนแล้วก็ใส่หอยเชอรี่ด้วยนะครับ นี่ครับ น้ำลายแตกครับพี่น้องครับ หอมน้ำปลาฮ้า เฮ้ย สุดยอด ใส่มะนาวตวย ใส่มะขามเปียกด้วยนะครับ มาครับพี่น้องครับ อื้อหือ เมนูน้ำลายแตก มาเด้อครับพี่น้องครับ ขออนุญาตใจ๊มือเด้อครับพี่น้องครับ อ๋อ ตรงน้ำเข้มข้นดีกว่า นี่ครับพี่น้อง หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ เฮ้ย น้ำลายแตก หอม หอมปลาฮ้าครับ เติมมะนาวลงไปหน่อย เปรี้ยวๆ ครับพี่น้อง เปรี้ยวๆ หอมๆ จี๊ดจ๊าด มาเด้อครับพี่น้องครับ ยั่วๆ ยั่วๆ ขนมเส้น ขนมเส้นขนมจีน นัวอยู่กับน้ำปลาฮ้าครับตอนนี้ ต่อไปลอง มาเด้อครับพี่น้องครับ ตึงขนมเส้น ตึงหอยเชอรี่ ก็ต้องอลุดอลุดกั๋นอยู่ในจานนี้แหละครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ อื้อหือ หอยเชอรี่ครับ ใส่กะปิลงไปหน่อยครับ เพิ่มความนัวครับ นัวน้ำปลาฮ้า นัวกะปิ ถูกใจใช่เลย นี่ครับพี่น้อง ระวังหน่อยเด้อครับพี่น้อง ดีดใส่ต๋า นี่ครับพี่น้อง ขนมจีนยั่วๆ มาอภัยเด้อครับพี่น้อง ขออนุญาตใจ๊มือครับ มันถนัดกว่านะครับ ดูดกิ๋นปืดปืดเลยครับ มาครับพี่น้องครับ ลองต้องด้วยข้าวนึ่งให้หน่อยครับข้าวนึ่ง กินข้าวกับข้าว กินข้าวกับขนมจีน ตัวพี่น้อง คนๆ หอยเชอรี่ถั่วฝักยาว มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วความเผ็ด มีแนวแก้หน่อย แคบหมูครับพี่น้องครับ แต่เนี่ยแบบเผ็ดมันก็จะบะล้ำมาพี่น้องต้องเนี่ยเผ็ดครับ เป็นอย่างเพราะชอบความจัดจ้านอยู่แล้วครับ หอยเชอรี่ตัวยังไงครับ งึดงึด จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับ แบ่งปันพี่น้องกันน้ำลายแตกนะครับ หอยเชอรี่ครับพี่น้อง นุ่มๆเหนียวๆหอยเชอรี่ ตะกับ กัดใส่บะขามเปียกครับ เหมาะใส่ไปตึงเนื้อมันเลยครับ ปากห่อนแล้วครับพี่น้องครับ มันต้องจะอี้มันต้องจะอี้มาเพชรกับบะล้ำครับ นี่ครับพี่น้อง อัลละ หอยเชอรี่ข้นอดหลดครับเอาล่ะน้องเอาละ มาเด้อครับพี่น้องครับ เผ็ดความเผ็ดมาละ ตาแตกครับตาแตก แล้วต่อ ใจพริกแห้งครับ พริกแห้งสุดนี่เผ็ดสะใจถึงใจครับ เผ็ด ตัวพี่น้อง ปากฮ้อนลงๆ เอาละครับ เดี๋ยวจบคลิปกันเพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวแบ่งไปให้แม่บ้านกินเลยนะครับ เดี๋ยว ปะกันในคลิปเมนูต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ เป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ